การได้มาซึ่งคอนแทคเลนส์สายตาของฝรั่งเศสเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะหนู ใครที่มาเที่ยวฝรั่งเศสแล้วกะหวังว่าแบบเฮ้ยคอนแทคเลนส์ไม่ต้องแบกมาไหนจะแบกน้ำยาไหนจะแบกตลับไหนจะแบกเลนส์มา อย่าคาดหวังว่าจะไปตายเอาดาบหน้าจ้า เราเป็นคนสายตาสั้น ถ้าตัดแว่นก็คือ ร้อย ถ้าเป็นคอนแทคเลนส์เราใส่ลบหนึ่งเราเคยเด๋อด่าไปร้านขายแว่น ซื้อคอนแทคเลนส์ค่ะสายตาสั้นลบหนึ่งพนักงานก็มองหน้าเราแล้วก็แบบมีใบรับรองแพทย์ปะคะ กูสายตาสั้น กูไม่ได้เป็นไข้ทำไมต้องเอาใบรับรองแพทย์เราก็บอกไม่มี เขาก็ทำหน้าแบบหยิ่งๆเชิดๆตามสไตล์ฝรั่งเศส ขายให้ไม่ได้ค่ะ ไม่มีใบรับรองแพทย์ เขาก็บอกเราว่าเราจะต้องไปหาจักษุแพทย์ เพื่อวัดค่าสายตา ย้ำว่าจักษุแพทย์ ไม่ใช่พนักงานร้านแว่น ไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญแว่นตา ไปหาจักษุแพทย์ กูก็ต้องนัดหมอ ไม่ใช่เดินดุ่มๆไปเลยนะจ๊ะ ต้อง make an appointment อ่ะนัดอีก สอง อาทิตย์เจอกันจักษุแพทย์ ตรวจสายตา เอาใบรับรองแพทย์เนี่ยไปร้านแว่น แล้วปรากฏว่าสต็อกคอนแทคเลนส์เขาไม่เยอะ ฉันก็จะต้องสั่งคอนแทคเลนส์จ้า แล้วแบบสามวันห้าวันค่อยมาเอา